สวัสดีชาวตีป้อมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิป 240 ชั่วโมง Honor of King ซึ่งจะเป็นการเล่าเรื่องต่อจากคลิปที่แล้ว 120 ชั่วโมง Honor of King นะ โดยในคลิปนี้นะครับผมยอมเติมเงินกว่า 9,600 คูปอง เพื่อสุ่มหาสกิน SNK ของ Ryoma นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย และนอกจาก Ryoma ผมก็จะตามหาสกิน SNK ของ Charlotte ฮีโร่ใหม่ที่กำลังจะเข้า RoV เร็วๆนี้กันด้วยนะฮะมารอดูกันนะครับว่าการสุ่มครั้งนี้มันจะเกลือขนาดไหนเอฟเฟกต์สกิลต่างๆจะเป็นอย่างไรบ้าง รวมถึงลองเล่นฮีโร่ใหม่ๆทั้งมีและไม่มีใน RoV ฮีโร่ที่กวนตีนที่สุดในเกมมิเลดี้สกินปูนีบอีปีเพื่อนๆพร้อมที่จะดูคลิปนี้แล้วแล้วก็อย่าลืมชูนิ้วกลางขึ้นมากดไลค์คลิปนี้แล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม และสำหรับ episode นี้เรามาเริ่มต้นกันที่การสุ่มสกินกันดีกว่าครับซึ่งการสุ่มครั้งนี้ผมเติมมากว่า 9,600 คูปองนะครับผมตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 3,000 บาทนะฮะสำหรับสกินที่ผมอยากได้ในครั้งนี้นะครับก็คือนี่เลยครับผมเขาคือ Ryoma ใน HOK นะครับชื่อว่า Tachibana นะฮะสกินนี้เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าสู่โลกของ RoV สูงมากๆครับเพราะว่าโมเดลตัวละครเนี่ยเหมือนกับ Ryoma ใน RoV แบบเป๊ะๆนะครับ port ข้ามโซนไปขายได้แบบไม่ยากเลยฮะส่วนสกินลำดับ 2 ที่อยากได้คือ Charlotte SNK นะครับซึ่งวิธีการสุ่มเนี่ยก็เหมือน RoV เลยครับเราต้องหาเหรียญเนี่ยให้เจอครับผมพอหาเจอแล้วก็จะเลื่อนทีละขั้นด้านขวาเนี่ยครับถ้าเราหาเจอ 2 ขั้นเนี่ยเราจะได้กล่องสุ่มสกิน ส่วนขั้นที่ 3 4 5เนี่ยมันจะเป็นเม็ดที่สามารถใช้เลือกได้เลยว่าเราอยากได้สกินอะไรฮะทั้งหมดนี้ก็แปลว่าผมต้องสุ่มให้ได้อย่างน้อย 3 ขั้น จึงจะสามารถเลือกสกินของ Ryoma ได้นั่นเองและตามสเต็ปการสุ่มกาชาเนี่ยสุ่มครั้งแรกเขาก็ต้องให้เหรียญเรามาเลยครับให้เราดีใจไปก่อนหลังจากนั้นคูปองผมก็หายไปอย่างรวดเร็วครับมาได้ขั้นที่2เนี่ยตอนที่คูปองเหลืออยู่ 7,500 ซึ่งขั้นที่2เนี่ยเราก็จะได้กล่องสุ่มสกินครับ1ใน 4 SNK ซึ่งถ้าผมดวงดีเนี่ยผมก็จะได้สกิน Ryoma SNK ใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้ครับได้ของด้วงมาแทนคลิกแน็กครับจากนั้นผมก็มาสุ่มต่อแล้วคือทีเนี้ยเกลือแบบรัวๆเลยครับคุณผู้ชมกว่าจะได้ขั้น 3 เลือกสกินได้ก็คือนู่นเลยครับคูปองผมเหลืออยู่ 4,800 และนี่คือหน้าตาลูกแก้วที่สามารถใช้เลือกสกินได้ฮะและเพื่อให้ได้ลูกแก้วเลือกสกินอีกอันทีนี้คูปองผมไหลเป็นน้ำเลยครับรวมถึงการย่อยขยะทุกอันที่มีก็แล้วผมก็ไม่สามารถสุ่มให้ได้ลูกแก้วดวงที่ 2 มาครับจาก 4,800 คูปองเหลือ 660 จาก 660 เหลือเพียง 40 คูปองก็ยังไม่ได้ลูกแก้วดวงที่ 2 ครับผม
ตอนนี้กูเหลืออยู่40
และใช่ครับผมสุ่มจนเหลือ0คูปองก็ยังไม่ได้ฮะบอกเลยว่าโคตรเกลือ แต่ก็ยังดีนิดนึงละกันที่เกมเขามีการันตีให้นะฮะแล้วขยะที่ผมมีอยู่มันก็เพียงพอที่จะใช้กดการันตีได้พอดีฮะผมก็ได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าอย่างน้อยก็ไม่ต้องเติมเพิ่มละว่าถึงเวลากดใช้ลูกแก้วเพื่อเลือกสกินแล้วครับผมอย่างที่ผมบอกไปฮะผมอยากได้สกินนี้ Ryoma SNK และนี่เลยครับฮีโร่ใหม่ Charlotte ที่กำลังจะเข้า RoV เร็วๆนี้ก็สรุป 3,000 ได้มา 3 สกินนะฮะเฉลี่ยสกินละ 1,000 นะครับและนอกจากที่ผมจะได้ 3 สกิน SNK มาแล้วนะครับผมยังได้สกินนี้แถมนะครับเนื่องจากเป็นการเติมคูปองครั้งแรกของผมนะผมก็เลยเลือกสกินของมิเลดี้นะครับเพราะว่าผมชอบมากไอ้ปูเนี่ยมันหน้าตากวนตีนสุดๆและสำหรับใครที่อยากเติมเกม HOK ถูกๆนะผมแนะนำ RMS Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม Honor of King ราคาถูกผ่อนสบายเข้าไวแบบสุดๆ เติมเกมนี้ครั้งแรกแบบไม่เคยเติมที่ไหน รับโบนัสแบบจุกๆเบิ่มๆไปเลยเว็บรับ
เติมเกมใน
Richman Coin สามารถใช้เป็นส่วนลดหรือจะเลือกผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตได้สูงสุดถึง
ได้
10 เดือนบริการเติมเกมชั้นนำให้เลือกอีกมากมายสามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและไลน์ตลอด
พร้อม ใช่
24 ชั่วโมงสำหรับ Honor of King เติมเกมถูกผ่อนง่ายมีเงินคืนต้องที่
โมง
Richman Shop เท่านั้นได้เวลาไปเล่น Ryoma SNK กันแล้วครับผมเกมนี้ก็เจอหลายประเทศเลยนะครับเกาหลีก็มามาเลเซียก็มีด้วยนะแล้วหน้าจอตอนโหลดนี่บอกเลยว่าของเราตึงสุดนะขยับได้ด้วยนะและนี่ก็คือ skin ราคาประมาณ 1,000 นะครับผมดาบเรืองแสงแบบนี้เลยทีเดียวแล้วมีเพื่อนมาช่วยแบบนี้ก็ต้องแทงให้มันติด
ดาบ
stun แล้วก็เรียบร้อยครับผมแวะทะเลาะกันนกแป๊บหนึ่งอย่ามาขี้ใส่หัวฉันนะเฟ้ยแล้วเพื่อนของเราชงสวยขนาดนี้จะไม่ยกซดได้ยังไงล่ะครับ แซบอีหลีที่เลนกลางแล้วก็มาล้างบางที่เลนบนกันต่อบอกเลยว่า ulti ของผมนั้นโคตรเฟี้ยวฉันจะปล่อยให้นายรอดไปก่อนก็ได้นะแต่ว่าทุกคนมาดู ulti กันอีกรอบครับนี่เห็นไหมว่ามีร่างแยกอีก2ตัวมาประสานอินทำท่าทางกันนะฮะซึ่งถ้าใครเป็น main เกม RoV เนี่ยก็รออีกแป๊บหนึ่งนะผมว่ายังไงก็ต้องเข้า RoV ไทยแน่นอนนะครับ skin นี้แล้วนายบังอาจมากเลยนะจะมาล้วงฉันอย่างนั้นเหรอมูซาชินี่คือหลุม creep ที่ 7 ของ HOK ครับผมอยากให้มีใน RoV มากๆเหมือนหลุมนี้มันไม่ได้มีไว้ให้ป่าฟาร์มนะครับแต่ว่ามีไว้ให้เลนข้างเนี่ยเก็บเลเวลเพิ่มเติมในยามเหงาได้แล้วคือผมเหงาจัดอะก็เลยดอยป่าสัก2หลุมเลยและ mage ฝั่งตรงข้ามตัวนี้ครับเขาชื่อว่ามิเลดี้เป็นตัวที่น่ารำคาญที่สุดในเกมแล้วผมว่าเนี่ยเขาสามารถสร้างให้ robot ปุ๊กปิ๊กมาเดินตามกัดตูดเราได้เรื่อยๆเลยอะดูจำนวนปุ๊กปิ๊กที่มันเสกออกมานั่นสิครับโอ้โหกูนึกว่าม็อบหุ่นยนต์เธออะไรมันจะเยอะขนาดนี้เบื่อแล้วครับเลนกลางลงมา skibidi ที่เลนล่างกันบ้างดีกว่าป้อมในเกมนี้ก็เหมือน RoV นะครับต้องรอ4นาทีก่อนถึงจะตีได้ตอนนี้ก็4ครึ่งแล้วครับจัดไปเลยสวัสดีมิเลดี้เลิกเอาไอ้หุ่นกระป๋องบ้านี่ตามตัวฉันสักทีเถอะนะแล้วดูดิตอนเราฆ่าหุ่นยนต์มันอะได้ตังค์แค่นิดเดียวเองเหอะคือถ้าเป็น RoV พวกเฟอร์บงเฟอร์บี้มันก็จะได้ตังค์เยอะกว่านี้ใช่ไหมสวัสดีมอทอสนายอย่าคิดที่จะตีป้อมฉันดีกว่านะฉันขอเตือนอ้าวแล้วเล่นมาตั้งหลายนาทีฝั่งตรงข้ามมีตัวนี้ด้วยครับอเลสติโอคือ carry ที่ผมชอบที่สุดแล้วแม่งโคตรเท่โดยเฉพาะตอนโดนแข่งเนี่ยเท่จ้าทำไมมอทอสเป็นแท้งแล้วมันต้อง act ว่างั้นเถอะฮะคิดว่า fighter อย่างฉันสู้นายไม่ได้หรือไงวะ จะไปไหนล่ะขออีกทีหนึ่งได้ไหมอาชื่อบื้อบาบวาวครั้งที่1สารบบตุงเบบวาวครั้งที่2ใจจริงมันก็เขินนะที่ไม่ตัดออกแต่การต่อสู้เนี่ยมันต้องเอาให้สุดชึบชานี้ก็เล่นชิวๆไปเรื่อยๆครับเพลินๆจนกระทั่งผมหมดและก็โดนไอหุ่นกระป๋องนี่กัดดากตุยนึกขึ้นได้ว่าเรายังไม่ได้
เกม skill
warp เลยนี่นาเกมนี้อ่ะโชว์ซะหน่อยครับนี่และนี่คือท่า warp ของ skin ราคา 1,000 นะครับผมฉากนี้ผมอาศัยในช่วงเวลาที่อเลซิโอเผลอแทงเข้าไปที่ยอดหน้า
ตัวแตก
ฉากนี้ผมยอมรับตรงๆว่ากดมั่วๆไปตามสัญชาตญาณฮะเก็บทางด้านของมิเลดี้แล้วก็มอทอสมาได้ก่อนจากนั้นก็หมุนซ้ายไป auto attack ใส่มูซาชิจากนั้นอเลซิโอก็บ้าคลั่งกระโดดยิงใส่ผมแบบรัวๆจนเกือบตัวแตกโชคดีนะที่
แตก
skill 2ของเรานั้นลงไปที่หัวของอเลซิโอพอดีเก็บ quad kill มาแบบงงๆแล้วเราจะหยุดอยู่แค่นี้ได้อย่างไรจะน้องอาญากลายเป็นกวางเอ้า กวางน้ำแข็งก็เสร็จโจรสิครับ pentakill ครั้งแรกของผมในเกม HOK ครับผม
เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัย
ได้มา 2 ดาวแล้วครับเกมนี้ผมเปิดโปรและนี่คือฉาก MVP ครับแบบรอเท่กันเลยทีเดียวครับสำหรับ Ryoma
สกิน SNK
ไปต่อกันที่ฮีโร่ Charlotte ครับกับสกินใหม่ที่เพิ่งสุ่มมาได้ครับ SNK พูดตรงๆเลยว่าสกินนี้สวยกว่าฮีโร่ดั้งเดิมเยอะมากๆอะและสกินนี้ตอนโหลดเกมก็ขยับได้อีกตามเคยครับผม
ผม
เปิดมาก็ขอโชว์ท่าวาร์ปหน่อยละกันเอามายุ่งอะไรเนี่ยเฮ้ยคนเขาจะรีวิวสกินใหม่โอ้โหไม่มีมารยาทเลยนะฮะท่าวาร์ปก็ประมาณนี้ครับสำหรับสกินราคา 1,000 แล้วจังหวะนี้คือฝั่งตรงข้ามเขามาเพิ่มอีก1ตัวครับแต่ว่าเลือดน้อยมากขนาดนี้ก็ต้องโดนลำเจ็ดแฉกผมสิครับแล้วคือคุณผู้ชมดูไอ offlane ฝั่งตรงข้ามดิแม่งต่อยแบบหมุนได้360องศาโคตรเท่ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขาคือตัวอะไรใน RoV ครับก็ไล่คิวมันแบบไม่ต้องรู้กันนี่แหละว่ามันคือตัวอะไรนะจนกระทั่งไอ offlane ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันเลเวล4แล้วผลักผมติดกำแพงแบบนี้ฮะชัดเจนเลยฉีชัดๆนะในรูปร่างของแบบเด็กวัดเซาหลินอะไรอย่างเงี้ยแต่เท่าที่ลองไฟดูเนี่ยก็รู้สึกถึงความถึกแล้วก็เลือดเด้งค่อนข้างดีเลยครับฮีโร่ตัวนี้แล้วอะไรกันครับเนี่ยพวกนายจะมารุมฉันอย่างนั้นเหรอจ้าแต่โทษทีนะผมมีน้องหยุนหยินมาช่วยแล้วซึ่งฮีโร่หยุนหยินนี่ก็มีข่าวว่าจะเข้าไทยเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าน้อง Charlotte เนี่ยตัดหน้าขึ้นมาก่อนนะครับไอตัวใหญ่ๆนี่ก็คือปลาหมึกใน RoV นั่นเองนะครับโล่แบบอย่างเยอะเลยส่งลงไปคุยกับลากมะม่วงก่อนเลย1ตัวแล้วกันเหลืออีก1นี่เลยครับหลวงพี่วัดเต้าหลินครับผมแหมใน RoV นี่เบิ่มๆเลยนะอยู่เกมนี้นี่ธรรมะธรรมโมเฉยผมไม่อย่างชอบหลวงพี่อย่ามายุ่งกับผมครับผมจะไปตีป้อมโอ้โหเลือดมึงดำขนาดนี้ตีทีเดียวไม่แตกได้ไงวะเนี่ยแล้วคือฉากนี้นาตายาทิ้ง damage ไว้สวยจ้าไอหลามฝั่งนู้นมันเหลือเลือดนิดเดียวอะแต่ผมเอาไม่ลงตัวกูแตกเองเฉยอย่าไปคิดมากฮะไอหลามที่เล่นโดยพี่จีนมันก็จะโหดๆแบบนี้แหละแล้วฉากนี้คือผมเอาหลวงพี่จริงฮะวิ่งไล่กันตั้งแต่สุขุมวิทจนจรัญน่ะอยาก test damage ไงว่าเป็นยังไงบ้างปรากฏว่า Charlotte เนี่ยสามารถสู้ได้สบายบือสะดือโบเลยฮะเช่นเดียวกับไอตัวนี้ครับหลามฝั่งธนแม่งตบกูเป็นลูกเลยซ่าเกิดมาดัน creep กันต่อตามสไตล์ offlane ครับฉากนี้ผมหวังจะมาช่วยเพื่อนตรงเลนกลางแต่ว่าโดนธนูฝั่งตรงข้ามยิงโคตรแรงเลยอะไรวะเนี่ยและกระจึกและกระจึกเพื่อนกูแตกไม่ไหวแล้วเว้ยขอลองงัดสักตั้งวะฮีโร่ใหม่แน่มันก็ตายเป็นเหมือนกันนี่ว่าแต่ต้องเข้าถึงตัวนะได้หลวงพี่แถมมาอีกหนึ่งครับช็อตนี้จากนั้นผมก็เดินมาเคลียร์เลนกลางแล้วก็ไปดันเลนล่างต่อผมรับจบให้หมดทุกเลนครับและนี่คือฉากแรกที่ผมตัดสินใจเผชิญหน้ากับไอ้หลามหลังจากหนีมันมาตลอดตั้งแต่โดนมันตบด้านขวานั่นแต่รอบนี้ผมมีเพื่อนมาช่วยครับแล้วก็ stun ได้ถูกจังหวะมากๆทำให้ผมเก็บมันได้แต่ต่อให้ผมเริ่มสู้กับพี่หลามได้แล้วผมก็ยังคงเจ็บมากๆกับไอ้นักธนูนี่อยู่ดีผมต้องหาโอกาสจู่โจมในขณะที่เขาเผลอเท่านั้นเลยฮะถึงจะสามารถจู่โจมจนตัวแตกได้แบบนี้เกมนี้ก็ดำเนินไปแบบเพื่อนถอดใจกดยอมแพ้อยู่เรื่อยๆฮะแต่ผมว่าผมไหวนะขอแค่จังหวะดีๆฮะก็เลยยังไม่ได้กดยอมแพ้หรือกดซิลกูนี่แหละแม่งช่วงนี้นอนน้อยจ้าแล้วช็อตนี้กูยังจะแตกอีกเหรอนี่คือฮีโร่นักธนูบ้านนี่มันชื่ออะไรอะใครรู้เม้นบอกทีครับผมจะไปเล่นเทวนาหรือเปล่าวะยิงโคตรไกลและก็แรงสัส
มันคือ
เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพ Charlotte นะฮาฟนี่เก็บพี่หลามโชว์ไปหนึ่งที แล้วไอตัวใหญ่นั่นจะไปไหนจ้ามานี่มานี่มาเดี๋ยวส่งกลับบ่อให้เองไม่ต้องห่วงการฆ่าปลาหมึกนั้นใช้เวลาเร็วมากครับเพราะว่ากูตัดต่อแล้วจังหวะนี้อยู่ดีทีมเราเก็บได้4ตัวเฉยเลยครับผมอย่างนี้เกมพลิกแน่นอนแล้วเมื่อไหร่ล่ะคุณผู้ชมดูมันม่วง3ทางนั่นสิกูจะ crazy สุดท้ายแล้วก็ต้านทานฝั่งตรงข้ามไม่ไหวจริงๆครับเกมนี้แพ้ในที่สุดและนี่คือฉาก MVP ของ Charlotte skin SNK นะครับรำจะแฉกตึงๆไปตอนที่ฮีโร่ที่ฝั่งตรงข้ามเล่นเมื่อกี้ครับนั่นก็คือฉีใน RoV นั่นเองครับแต่ว่าใน HOK เนี่ยออกแนวหลวงพี่วัดเซาหลินนะครับกล้ามนี่เป็นมัด skinhead มีจุดซะด้วยนี่ครับหลวงพี่เราโชว์การต่อยรัวแบบ 360 องศานะฮะหมุนได้รอบทิศทางยิ่งกว่าสเตอริโอ 8.1 และฮีโร่ที่เรากำลังต่อสู้อยู่นี้นะครับเขาชื่อลิโป้ใน HOK นะครับแต่ว่าใน RoV เนี่ยเขาคือมาลอสนะฮะบอกเลยว่าฮีโร่ตัวนี้เล่นเพลินมากครับนี่หมุนโชว์ไปหนึ่งที <laughs> เฮ้ยสุดหล่อเรามาสู้กันดีกว่าอย่าไปตีนกเลยทำร้ายสัตว์มันบาปนะโยมอ้าวมีเพื่อนมาพอดีก็รวบสวยไปเลยสิครับฉากนี้ผมลอง skill 1เข้าไปซัดหมัดรัวๆครับผมสังเกตว่า skill 2เนี่ยมีเด้งเลือดให้เราด้วยนะฮะแต่เหมือนจะยังรับ damage ไม่ค่อยไหวออกมาก่อนและสิ่งที่ผมชอบก็คือไม่ได้ regen เลือดแค่กับการต่อยฮีโร่ครับต่อยรัวใส่ creep ก็เด้งเลือดได้เหมือนกันครับโคตรเจ๋งอันนี้ช่วงกลางเกมครับรูดเข้าไปผลักเข้ากำแพงแล้วก็ซอยหมัดแบบไม้ยืดแล้วหมัดที่เอียงมาด้านขวาต่อได้มันดีแบบนี้นี่เองครับผมชักจะติดใจหลวงพี่ตัวนี้เข้าซะแล้วนี่ครับ skill 2ตอนนี้เด้งเลือดอยู่ที่ครั้งละ135ทุกคนขอลองห้าว1-1กับมาหลอดหน่อยได้หรือเปล่าครับโอ้โหบอกเลยว่าถึงกับวิ่งหนีช็อตนี้เพื่อนผมส่งสัญญาณนะว่าจะทำ combo แล้วเข้าไปรวบสามมะขามเปียกแบบนี้ก็ผลักตึงๆสิครับแล้วรัวหมัดโอ้โหบอกเลยว่าแจ่มจัดจัดหมายถึงการซ้อนของฝั่งตรงข้ามนะแจ่มจัดๆกูไปละครับเดินผ่านหลวงพี่ก็ต้องโดนขยี้คากำแพงแบบนี้แหละนะจ๊ะซอยหมัดวัดเซาหลินใครพากูออกไปเนี่ยกูไม่ไปกูไปก็ได้ yes man และจังหวะนี้ครับไล่ไปที่โยมด้วงและโยมหมึกรวบสวยจะละผลักเข้ากำแพง เรียบร้อยแล้วอะไรแวบๆด้านซ้ายนั่นครับผมมาลอชนี่เองแล้วถ้าเขาจะรอดเนี่ยเขาต้องกด ulti แล้วเขาไม่มีครับตายซะและนี่คือฉากที่ต้องตั้งชื่อว่าหลวงพี่ตีป้อมแล้วตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วง late game แล้วนะครับผมทุกอย่างก็จะเริ่มตึงขึ้นเรื่อยๆครับสงสัยจะฉีดโบท็อกมาเยอะครับจัดไปก่อนเลยที่มาลอชเดี๋ยวนะไอการโจมตีแบบนี้มันคุ้นๆนี่กูเจอไอธนูบ้านั่นอีกแล้วเหรอนี่เดินผ่านหลวงพี่ก็มานี่เลยครับน้องสาวไม่น่ารอดนะจ๊ะแล้วจังหวะนี้ครับตอนแรกผมก็กะว่าจะบวกต่อแหละแต่ดูจาก minimap แล้วเพื่อนมาซ้อนไม่ทันครับเราออกกันก่อนเถอะนะเพื่อน skill 2คำไว้โอเคได้ผลอยู่ครับและนี่คือความสามารถในการ solo queue ของหลวงพี่วัดเซาหลินครับผมและนี่ก็คือฉากสุดท้ายของเกมนี้ฮะตอนแรกผมก็กะว่าจะหา kill อะไรใครให้ได้สักคนนึงแหละแต่ว่าตีป้อมจบเถอะครับและก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัยและนี่ก็คือท่าทาง MVP ของหลวงพี่วัดเซาหลินครับผมคือผมก็นึกไม่ค่อยออกนะว่าจะเล่นฮีโร่อะไรดีก็เลยลองมาเล่นฮีโร่ตามฝั่งตรงข้ามดูกันแล้วกันนะครับซึ่งเกมที่แล้วเนี่ย offlane เป็นมาลอดดังนั้นเกมนี้เราก็จะมาลองกันนะครับว่ามาลอดใน HOK เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะอย่างแรกนะครับรูปร่างเนี่ยจะเป็นเหมือนลิโป้ใน RoV นะครับผมทางนี้เนี่ยเพื่อนมาซ้อนนะผมก็เลย warp กวนตีนซะหน่อยแต่เขาไม่หลงกลเลยว่ะใจโคตรแข็งตอนแรกผมก็ไม่รู้ครับว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันเป็นตัวอะไรกันแน่นะแต่พอดู skill แล้วก็โอ้ ยีนาชัดเจนเลยและผมจะบอกเลยว่ามาหลอดในเกมนี้เนี่ยมีความสมดุลค่อนข้างเยอะนะครับผมคือมันจะไม่โกงเวอร์เหมือนมาหลอดใน RoV อ่ะเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายไปทีละอย่างนะครับอันดับแรกเนี่ยเราจะไม่สามารถดูดฮีโร่แล้วก็ปาดเป็น True Damage ได้เลยนะครับเนี่ยครับสังเกตว่ามันจะเป็น damage สีแดงนะฮะคือในเกมนี้นะครับการที่จะปลดล็อก True Damage ได้เนี่ยเราต้อง skill 1หรือ ulti ให้โดนก่อน 1 ครั้งเท่านั้นนะครับผมซึ่งตอนแรกผมก็งงมากครับดูดปาดทำไมมันไม่ True Damage วะแต่พอเล่นไปสักพักก็เข้าใจครับว่าเกม HOK เนี่ยเน้นความสมดุลมากกว่าความโกงเวอร์ๆแบบ RoV นะฮะซึ่งถ้าใครเป็น main มาลอดเนี่ยก็อาจจะแอบเสียใจนิดนึงนะนี่ครับมาดูการสู้ชีวิตของชานี้ครับผมเปิดด้วย skill 1ก่อนนะแล้วเราจะมีสัญลักษณ์บนหัวนะครับพอปาดอีกทีเนี่ยมันก็จะเป็น True Damage แล้วนะครับผมซึ่งก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเหมือนกันนะมันจะไม่ได้ออกแนวสะใจแบบเน้นๆเหมือนในโซน RoV นะครับผมแล้วฉากนี้ครับบอกเลยว่าปาด1ทีแล้วโดดทับนี่หล่อมๆแน่นอนแต่ว่าเพื่อนเก็บไปก่อนนะอดเท่เลยสวัสดีครับน้องเอลินขอเล่นด้วยหน่อยนะจ้าแล้วโดด ulti ไปจังหวะนี้เฮ้อเขาผิวเหมือน RoV เลยเว้ยเข้าสู่ช่วงกลางเกมครับเลเวล10แล้วนี่คือฉากแรกที่ผมสามารถ ulti แล้วปิด damage ได้ตอนนี้ทีมเราก็เล่นกันค่อนข้างดีมากครับเกมนำตั้งแต่ต้นยันจบแล้วก็ชนะในที่สุดครับผมและฮีโร่ต่อไปที่ผมจะเล่นก็คือนี่เลยครับกูโดนยิงมาหลายเกมและขอยิงคนอื่นบ้างนะฮะคือผมไปดูไปอ่าน skill มาหมดแล้วไอตัวเนี้ยคือเทลอานาร์เวอร์ชันที่โคตรโกงครับคุณผู้ชม skill หนึ่งนี่กดแล้วเราจะมุมมองกว้างขึ้นแล้วก็ยิงไกลขึ้นนะฮะแต่ความโกงก็คือเราสามารถเปิดใช้ skill นี้ได้ตลอดเวลาครับจนกว่า mana เราจะหมดทุกครั้งที่ยิงไปเนี่ย mana เราจะลดลงเรื่อยเห็นไหมฮะแต่ว่าอยู่โคตรนานน่ะถ้าเป็นเทวนาที่หมดไปนานแล้วฮะเนี่ยครับเราก็เปิดใช้ยิงต่อไปเรื่อยๆในเลนนี่โคตรโกงบอกเลยส่วน skill 2เนี่ยจะเหมือนกับ ulti ของเทวนานะครับแต่ว่าจะมีแค่ใบกับ slow นะไม่มี stun นะครับผมเท่าที่ลองเล่นมาคือมันใช้โดนยากมากครับเพราะว่ามันง้างนานสุดๆไปเลยความลับก็คือถ้าเกิดว่าเราเปิด skill 1ใช่ป่ะแล้วเราไม่ยิงอ่ะ mana ก็จะไม่ลดครับเราก็จะได้มุมมองกว้างๆสูงๆแบบนี้ฟรีๆตลอดการใช้งานเลยแล้วฉากนี้คือ carry ฝั่งตรงข้ามแหลมครับ skill 2 slow แล้วใบไปเอ้าแล้วโลมิงมาจากไหนแต่ก็ใช่ว่าเขาจะต้านทาน damage จากเราได้ครับผมโดนในตัวธนูนี่ยิงมาแล้วหลายเกมครับมันยิงโคตรแรงเลยดูดิแทงก็เอาไม่อยู่อ่ะขออนุญาตเข้า L ขวาครับเฮ้ยมีดอกไม้สีชมพูตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ยวอ1เลขวอ2เกิดที่ป่าแดงฝั่งนู้นฉันมาช่วยแล้วเพื่อนใจเย็นนะซัดมันเลยวีทีมเรามีมิเลดี้ด้วยครับเป็น skin น้องปูนะโคตรน่ารักนะฮะกับเลนของเรากันต่อครับอ้าวแล้วมาสู้อะไรอยู่ในนี้ล่ะเพื่อนนายสู้ฉันไม่ได้หรอกฉันบอกเลยว่าฉันน่ะเป็น carry ที่โกงที่สุดใน HOK ตอนนี้แล้วขอยิงป้อมหน่อยได้ไหมจ้าจะให้ดีๆหรือจะให้ด้วยน้ำตาครับผมนี่แล้วคือฝั่งตรงข้ามเขาไม่ยอมเสียป้อมจริงๆอ่ะส่งไอเคนหมวยนี่มาอีกนะครับแต่สุดท้ายเขาก็ไม่สามารถทนทานกับพลังเทวนาถปรับใหม่ที่แบบโคตรโหดครั้งนี้ได้นะเฮ้ยคือผมพูดจริงๆว่าไปเล่นเลนอื่นบ้างได้ไหมเนี่ยมาเล่นแต่เลนผมคนเดียวเลยแล้วพอฮีโร่ตัวนี้มันเหมือนเทวนาใช่ไหมครับทุกคนผมเดาเลยว่า RoV ของไทยเนี่ยก็จะปรับ rework ตามนี้มาเลยนะฮะจากที่ skill 1อยู่แป๊บเดียวก็แบบว่าอยู่ไปเลยจนกว่า mana จะหมดอะไรอย่างนี้แล้วถ้าเกิดว่าเรามี buff ฟ้าล่ะก็แปลว่าเราสามารถใช้ skill 1ยิงไกลแล้วก็มองมุมสูงได้ตลอดเวลานะสิอย่างนี้ต้องเอาเข้าป่าแล้วหยอกนะครับนี่เลยครับ skill 1แล้วก็ยิงนอกป้อม ชิวๆไปเลย mana เรายังมีแบบไม่จำกัดอีกด้วย
แถม
ส่วน ulti เนี่ยผมยังไม่ชัวร์ในข้อมูลนะครับแต่ว่ามันจะคล้ายๆวงของลอเรียวอะไรเงี้ยช่วยให้เราแบบยิงคีได้รัวขึ้นประมาณนั้นนะฮะแต่เท่าที่เล่นมานะครับฮีโร่ตัวนี้เนี่ยต้องยืนดีๆเลยนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าเราแหลมใช่ไหมเราจะโดนเข้าถึงตัวโดน stun แล้วเราก็จะตายในที่สุดครับเพราะว่าเราเนี่ยเป็นฮีโร่ขาตายไม่มี skill หนีอื่นใดนอกจาก flicker เท่านั้นครับผมและด้วยความโกงของฮีโร่ตัวนี้ครับเราก็เลยชนะมาแบบชิลๆเกมที่แล้วเห็นเพื่อนเล่นอยากเล่นบ้างครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้มิเลดี้ครับผมกับ skin ที่ผมได้มาฟรีนะครับปูหนีบอีปีฮะ
ปูหนีบอีปีอีปีอีปี
และนี่ก็คือท่า warp ของ skin นี้อ้าวไม่มีกูว่าแล้วทำไมมันแจกฟรีล้อเล่นนะครับคือแค่เราได้น้องปูใส่แว่นดำที่มันหน้าตากวนส้นตีนคอยเดินไปกัดไข่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันก็สุดแล้วและวิธี combo ของฮีโร่ตัวนี้คือเปิด ulti ตามด้วย skill 1และ skill 2ครับผม
ปูหนีบอีปีอีปีอีปี
แหม่มันช่างเร้าใจยิ่งนะแล้วอีนางนี่มันเข้ามาทำอะไรในป่าเพื่อนเชนเลยยะเล่น mage ผู้หญิงที่ไรเสียงมันเปลี่ยนทุกทีเลยค่ะดูจำนวนปูที่เดินตามผมมาโคตรเยอะมวลมหาประชาปูหนีบอีปี้ถล่มจักรวาลคือมาหลอดเลือดลดอย่างไวอะแล้วคือน้องปูเหล่านี้สามารถใช้ลุมถึงตีป้อมได้ด้วยนะฮะบอกเลยว่าไม่ถึง10วิเท่านั้นนะครับป้อมแตกครับผมโอ้โหโคตรเจ๋งแถวนี้ไม่มีใครอยู่ขอเข้าไปดอยเลือดหน่อยแล้วกันเอ้ามีคนมาเฉยเลย flicker โยแล้วก็ปูกัดห่ำมันค่ะเดินตอกร่มกับพื้นแบบเรื่อยๆมาดักพุ่มยอนเลนบนกันหน่อยดีกว่าฮะเปิดด้วย ulti skill 1แล้วก็ skill 2ปาปูออกไปครับกัดอีปิเรียบร้อยเลยโอ้โหแล้วฉากนี้อะไรครับเนี่ยเหล่าชายฉกรรจ์บุกฐานกับผมนำโดยลิโป้มาลอชนะส่งปูนิบอีปีกัดไข่มันค่ะผมลืมบอก passive ครับถ้าเกิดว่าเรา last shot creep ป่าหรือว่า creep เลนได้เนี่ยเราจะได้ปูเพิ่ม1ตัวนะครับนี่มันหล่นออกมาจากท้องฟ้าแบบนี้เลยนะหาดักพุ่มกันครับผมตัวนี้ชื่อไฮโน่หรือเปล่านะใครรู้คอมเมนต์กันได้นะครับแต่ทรงเขาอึดอยู่นะไม่ยอมตุยง่ายๆนะเนี่ยแล้วเอาตัวนี้แทนก็ได้ครับพี่ปลาหมึกเรียบร้อยเวลาผ่านไป15ดีครับนี่คือครั้งแรกที่เรามีโอกาสได้ขึ้นบ้านนะครับแล้วก็ได้ barrack เล่นมิเลดี้เนี่ยรักษาระยะห่างให้ดีครับแล้วก็ส่งปูไปกันอย่างเดียวชนะในที่สุดครับท่าทาง MVP ครับบอกเลยว่ากวนส้นตีนจัดๆโอ้โหดู มีผูกโบด้วยครับปูก็เดินแบบตัวแม่เท่ๆไปเลยสิคะฮีโร่ตัวนี้ผมเรียกว่าขนมรูนะเขาคือด้วงใน RoV นะครับแต่อยู่ในร่างของหญิงสาวที่น่ารักมากๆตอนแรกว่าจะไม่เล่นแล้วแต่ต้นคลิปสุ่มได้ skin SNK มาก็จัดซะหน่อยแล้วกันโชว์ท่า warp ไปก่อนเลยฮะตอนแรกก็ไม่ได้หวังว่ามันจะสวยอะไรนะครับแต่พอดูไปดูมานี่ค่อนข้างแจ่มเลยนะครับ skill 1ฮะเปลี่ยนจากปล่อยจะงอยเป็นนกบินใส่แบบนี้นะฮะ skill 2ก็พุ่งไปข้างหน้าเหมือนด้วงเป๊ะๆเลยครับผม ultimate ฮะเปลี่ยนจากด้วงกระพือปีกเป็นขี่นกแว้นแบบนี้ฮะได้เวลาไปช่วยเพื่อนเลนข้างแล้วครับผมเดินเกมแบบรัวๆฮะมาที่เลนล่างกันต่อดีกว่าการ combo ต่างๆก็เหมือนกับด้วงเลยครับเราจะ skill 1ก่อนแล้วค่อยโดดก็ได้หรือจะหม่งเลยก็ได้ถ้ารีบนะฮะโอ้แล้วตัวนี้โดน combo เราไปเต็มสูบแต่ยังไม่ตุยฮะค่อนข้างถึกเลยนะครับถือขวานเหมือนแอคใน .A เลยแต่เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ skill 1เนี่ยเหมือนของ HOK เนี่ยจะวิ่งไปช้ากว่าแต่ว่าเอฟเฟกต์สวยกว่านะแล้วพอผมรู้สึกว่า skill 1มันช้าใช่ไหมผมก็เริ่มไม่เปิด skill 1ก่อนแล้วใช้ ulti พุ่งตอกมันสดๆเนี่ยแหละเข้าสู่ช่วงกลางเกมครับฉากนี้ภูมิใจนำเสนอมากๆมีฝั่งตรงข้ามเดินตามผมอยู่3ตัวครับแต่ cooldown ulti ผมเนี่ยมันเสร็จพอดีก็เลยตอกลงไปดังตู้มก็มียอนช่วยอยู่ด้านซ้ายด้วยครับเก็บหมดตี้เลยแนวทางการเดินเกมก็ง่ายๆครับสำหรับด้วงไม่มีอะไรต่างจาก RoV เลยนะครับฟาร์มเสร็จก็มา skill ใส่ตุ้มๆแล้วก็ตายฮะเกมนำนิดๆครับผมตอนนี้แล้วเพื่อนเราจับไว้สวยใจก็ต้องเล่นซะหน่อยบินเล่นครับบินเล่นขอตอกทีนึงเด็แต่ไม่เอาสุดหรอกนะไปแล้วขอแย่ตี buff แดงแป๊บเอ้า เมื่อกี้ปล่อยให้รอดไม่กลับบ้านใช่ไหมนี่แน่แล้วก็ถึงเวลาขึ้นบ้านผมฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีคนดื้อไม่มากันด้วยนะเขาแอบไปดันซ้ายคนเดียวเฉยเลยครับจังหวะนี้แต่ว่าดันมาดันดองอยู่คนเดียวมันจะสู้5คนได้อย่างไรกันเป็นอีกเกมที่ชนะไปอย่างสบายๆครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ240ชั่วโมง Honor of King นะสำหรับคลิปถัดไป360ชั่วโมง Honor of King เนี่ยอยากให้ผมเล่นตัวไหนเป็นพิเศษสามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ